าง ชื่อผู้บริหารหรือเจ้าหน้าที่ของกรมบัญชีกลางในเอกสารราชการปลอมอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ล่าสุดนี้เขาก็มีเอกสารราชการปลอมแจ้งให้ข้าราชการผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญตรวจสอบหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอดนะคะทุกคนบำเหน็จตกทอดก็คือเป็นบำเหน็จที่ผู้รับบำนาญเสียชีวิตนะคะบำเหน็จนี้ก็จะตกทอดไปกับทายาทนะคะให้กับทายาทตามที่ระบุไว้เนาะค่ะซึ่งอันเนี้ยนะคะ แล้วก็รวมทั้งให้เพิ่มบัญชีธนาคารสำรอง เพื่อรับเบี้ยหวัดบำนาญด้วยนะคะซึ่งมีเอกสารปลอมเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวออกมาเนี่ยเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็มีการใช้บัตรเจ้าหน้าที่ปลอมนะคะเพื่อหลอกให้ข้าราชการบำนาญทั้งหลายเนี่ยโอนเงินให้นะคะซึ่ง กรมบัญชีกลางก็ขอเตือนมายังผู้รับบำนาญว่าอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดนะคะทุกคนอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดนะคะ รวมทั้งเอกสารที่อ้างว่ามาจากกรมบัญชีกลางเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางโดยตรงนะคะหรือถ้าพวกเราที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็ติดต่อได้ที่หน่วยเบิกจ่ายของท่านหรือไปติดต่อที่สำนักงานคลังจังหวัดนะคะทุกคนเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปให้เขาดูเนาะแล้วก็อย่ากดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ากรมบัญชีกลางแจ้งว่า ย้ำมาอีกทีบอกว่าไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ติดต่อผู้รับบำนาญหรือทายาทเพื่อให้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะคะเกี่ยวกับหนังสือ ที่แสดงเจตจำนง ให้เปลี่ยนตัวหรือให้ระบุผู้รับบำเหน็จบำนาญตกทอดเนี่ยนะคะรวมทั้งจัดหนังสือแสดงเจตนาอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ รวมทั้งให้เพิ่มบัญชีสำรองอะไรเนี่ยกรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายนี้นะคะทุกคนเนาะ ซึ่งรูปแบบการหลอกลวงเนี่ยก็จะมีแบบลักษณะอย่างเงี้ยออกมาอย่างต่อเนื่องบางท่านนะคะเป็นสวเนาะเป็นข้าราชการบำนาญซึ่งเป็นสวแล้วก็อาจจะไม่ค่อยถนัดในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยก็อาจจะเผลอไปกดอะไรเนี่ยนะคะ ก็อาจจะสูญเสียเงินได้นะคะเนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากกรมบัญชีกลางป้าบัวก็เลยนำเรื่องราวเหล่านี้นะคะมา นำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบเนาะ ท่านที่มีญาติพี่น้องหรือท่านเป็นตัวผู้ รับบำนาญเองนะคะ มีญาติพี่น้องมีคนรู้จักนะคะที่เป็นข้าราชการบำนาญก็นำเรื่องราวเหล่านี้ไปแจ้งให้แต่ละท่านทราบด้วยนะคะทุกคนเนาะค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวเนาะค่ะอีกเรื่องหนึ่งเนาะป้าบัวก็ อันนี้เป็นเรื่องดีนะทุกคนเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่ส่งมอบให้กับป้าบัวเสมอมาเลยป้าบัวขอบคุณมากๆนะคะทุกคนเนาะค่ะสำหรับอีกเรื่องราวถัดไปเนาะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะคือเมื่อวันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะคะเสด็จออกตำหนักอรุณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะคะทรงคัดพระบรมสารีริกธาตุส่วนที่ทรงเก็บรักษาไว้บูชาส่วนพระองค์จำนวน 16 องค์ค่ะทุกคนบรรจุลงในพระกรันเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับพระราชทานแด่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานสำหรับประดิษฐานเป็นการถาวรณราชอาณาจักรภูฏานค่ะทุกคนเนาะอันนี้เป็นเรื่องราวที่ดีเนาะ ซึ่งการนี้นะคะ เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชก็ทรง นำความถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วนะคะ ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้นะคะก็เป็นที่นับถือของ